ในรัฐแอริโซนาของสหรัฐ ดินแดนที่เต็มไปด้วยทะเลทรายที่แห้งแล้ง สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่นี่ ต้องปรับตัวกับสภาพอากาศที่ร้อนระอุ และอาหารที่ค่อนข้างหาได้ยากเพื่อความอยู่รอด ซึ่งสัตว์ที่เป็นผู้ล่าก็อาจตกเป็นเหยื่อได้เช่นกัน บ๊อบแคทเป็นแมวป่านักล่าที่พบอาศัยอยู่ทุกพื้นที่ในแอริโซนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทะเลทรายโซโนรัน ซึ่งเป็นทะเลทรายที่มีความหลากหลายของพันธุ์พืชและสัตว์ บ๊อบแคทเป็นนักล่าที่อยู่ด้านบนของห่วงโซ่อาหารในทะเลทรายโซโนรัน ที่ล่าเหยื่ออย่างสัตว์ฟันแทะ กระต่าย นกกิ้งก่างูและกวางขนาดเล็ก แต่มันก็ไม่ได้อยู่ในจุดบนสุดของห่วงโซ่อาหารในทะเลทรายแห่งนี้ แม้ว่ามันจะสามารถต่อสู้กับสัตว์นักล่าจอมเจ้าเล่ห์อย่างหมาป่าไคโยตี้ได้ แต่เสือพูม่าหรือสิงโตภูเขา คือศัตรูที่อันตรายที่สุดสำหรับมัน แมวป่าบ๊อบแคทไม่สามารถเอาชนะเสือพูม่าได้ และยากจะวิ่งหนีสัตว์ที่มีความเร็วในการวิ่ง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวนี้ พวกมันใช้วิธีการเอาตัวรอดที่ชาญฉลาด โดยการหลบหนีขึ้นไปบนต้นกระบองเพชรที่มีอยู่มากมายในทะเลทราย ขนที่หนาและอุ้งเท้าที่แผ่กว้าง ช่วยลดแรงกดทับของน้ำหนักเท้า ที่ทำให้มันปีนต้นกระบองเพชรได้อย่างปลอดภัย ถึงแม้ว่าเสือพูม่าจะปีนต้นกระบองเพชรได้เหมือนกับบ๊อบแคท แต่มันไม่สามารถปีนต้นกระบองเพชรซากัวโรที่สูงถึง 12 เมตรได้ บ๊อบแคทสามารถอยู่บนต้นกระบองเพชรได้นานถึง 6 ชั่วโมง เพื่อรอจนกว่าเสือพูม่าจะหมดความอดทนและเดินจากไป ก่อนจะลงจากต้นกระบองเพชรเมื่อรู้สึกว่าปลอดภัย แมวป่าบ๊อบแคทไม่ได้ปีนต้นกระบองเพชรเพื่อหลบหนีจากศัตรูเท่านั้น มันยังใช้ต้นกระบองเพชรเป็นที่พักผ่อนและนอนหลับได้อย่างปลอดภัย นอกจากนั้นมันยังใช้ความสูงของต้นกระบองเพชรเพื่อมองหาเหยื่อจากด้านบน และยังล่านกที่อาศัยอยู่ในต้นกระบองเพชรได้อีกด้วย African Wild Dog หรือสุนัขป่าแอฟริกัน สัตว์ที่มีอัตราการล่าเหยื่อได้สำเร็จมากที่สุดถึง 85% ซึ่งมากกว่าสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ชนิดอื่นอย่างเสือหรือสิงโตหลายเท่า แน่นอนว่าพวกมันไม่ได้เป็นนักล่าอันดับหนึ่งจากความแข็งแกร่งทางกายภาพ แต่พวกมันล่าเหยื่อโดยการใช้การสื่อสารและทีมเวิร์ก หรือถ้าให้พูดง่ายๆ คือมันเป็นสัตว์นักล่าที่ฉลาดนั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้นพวกมันก็มีโอกาสถึง 15% ที่จะล่าเหยื่อไม่สำเร็จ แล้วสัตว์ชนิดไหนล่ะที่สามารถเอาชนะนักล่าที่ชาญฉลาดอย่างสุนัขป่าแอฟริกันได้ ซึ่งเหตุการณ์ไล่ล่าที่น่าเหลือเชื่อนี้ เกิดขึ้นในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ปีคศ 2022 ณ เขตสงวนพันธุ์สัตว์ป่ามาลามาลาของประเทศแอฟริกาใต้ ฝูงสุนัขป่าแอฟริกันกว่า 21 ตัว ได้ไล่ตอนคลิปสปริงเกอร์ที่เป็นละมั่งขนาดเล็ก 3 ตัว ไปจนมุมอยู่ตรงโขดหินขนาดใหญ่ที่ลาดชัน แม้ว่าจะมีความสูงไม่มากนัก แต่ถ้าตกลงไปก็อาจทำให้ได้รับบาดเจ็บได้ คลิปสปริงเกอร์ทั้ง 3 ตัวไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้เลย เพราะความฉลาดของสุนัขป่าแอฟริกันที่แบ่งกำลังออกเป็น 2 กลุ่ม โดยดักรอทั้งด้านบนและด้านล่าง แต่คลิปสปริงเกอร์ทั้ง 3 ตัวนั้นอยู่ในตำแหน่งการป้องกันที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นพื้นที่บริเวณกึ่งกลางของโขดหินที่ลาดชัน ที่มีแต่สัตว์ที่มีกลีบเท้าเท่านั้นที่จะยืนทรงตัวอยู่ได้ สุนัขป่าแอฟริกันพยายามเคลื่อนตัวให้เข้าไปใกล้ที่สุด และอยู่ห่างจากเหยื่อของมันไม่ถึงเมตร แต่มันก็ไม่สามารถงับเหยื่อของมันได้ เพราะว่ามันไม่มีกลีบเท้าเหมือนกับคลิปสปริงเกอร์ และถ้าหากมันขยับตัวมากไปกว่านี้ ก็อาจทำให้มันตกลงไปกระแทกกับพื้นจนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งหลังจากความพยายามอยู่นานหลายชั่วโมง คลิปสปริงเกอร์ก็เป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะจากความอดทนของพวกมัน สุนัขป่าแอฟริกันไม่สามารถทนรอต่อความหิวโหยได้ และไปล่าอิมพาลาที่มีขนาดใหญ่กว่าแทน ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่ทิ้งเหยื่อที่อาจทำให้มันได้รับบาดเจ็บเพื่อไปล่าเหยื่อตัวอื่น แต่ไม่ใช่ว่าสัตว์นักล่าทุกตัวจะตัดสินใจได้ถูกต้องเหมือนกับสุนัขป่าแอฟริกันหมีกริซลี่เป็นสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ที่แข็งแรงและว่องไว แถมมันยังเชี่ยวชาญด้านการว่ายน้ำและปีนต้นไม้ ที่ทำให้มันประสบความสำเร็จในการล่าเหยื่อ แต่ในครั้งนี้มันได้ตัดสินใจผิดพลาดและเลือกล่าเหยื่อผิดตัว Rocky Mountain Goat หรือแพะภูเขาร็อกกี้เป็นเหยื่อที่ล่าได้ยากที่สุดแล้วสำหรับสัตว์นักล่า เพราะพวกมันอาศัยอยู่บนเทือกเขาที่เต็มไปด้วยหน้าผาที่สูงชัน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่พวกมันชำนาญด้วยกลีบเท้าที่แหลมคมแข็งแรงและยืดหยุ่น รองเท้าที่สามารถแยกออกได้อย่างอิสระที่ออกแบบมาเพื่อยึดเกาะซอกหินโดยเฉพาะ จึงทำให้มันมีศัตรูตามธรรมชาติอยู่น้อยมาก ซึ่งหมีกริซลี่คือหนึ่งในศัตรูตัวฉกาจที่สามารถเคลื่อนไหวได้รวดเร็วแม้แต่ในพื้นที่ลาดชัน แต่มันก็ยังไม่คล่องแคล่วเท่ากับแพะภูเขา แม่แพะได้พาลูกน้อยของมันหนีไปตรงจุดที่ลาดชันที่สุดของหน้าผา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ปลอดภัยหมีกริซลี่ได้ประเมินสถานการณ์แล้ว หากมันก้าวพลาดเพียงก้าวเดียวนั้นอาจหมายถึงชีวิต และตัดสินใจถอยกลับไปเพื่อรอโอกาสในครั้งหน้า แต่ถ้ามันถูกความหิวโหยครอบงำและเลือกที่จะไล่ล่าต่อไป มันก็อาจจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่ แม้ว่าแพะภูเขาร็อกกี้นั้นจะเป็นเหยื่อที่ล่าได้ยาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะล่ามันไม่ได้ บนเทือกเขาสูงนั้นไม่มีอาหารสำหรับแพะภูเขา พวกมันต้องเสี่ยงลงมาจากยอดเขาเพื่อกินหญ้าที่อยู่ตามพื้นที่ราบ แม่แพะภูเขาได้พาลูกน้อยกว่า 18 ตัว ลงมาเล็มหญ้าโดยไม่รู้เลยว่าถูกสะกดรอยโดยหมีกริซลี่ที่กำลังรอจังหวะที่เหมาะสม ด้วยจำนวนที่มากของลูกแพะบวกกับพื้นที่ราบทำให้แม่แพะไม่สามารถช่วยลูกแพะหลบหนีไปได้ทั้งหมด มันต้องสังเวยชีวิตลูกน้อยของมันหนึ่งตัว และในครั้งนี้หมีกริซลี่ได้ล่าเหยื่อของมันได้สำเร็จ ในทวีปแอนตาร์กติกาที่อยู่ใต้สุดของโลก เป็นแหล่งรวมตัวของอาณานิคมนกเพนกวินขนาดใหญ่นับแสนตัว ที่อพยพมาเพื่อจับคู่ผสมพันธุ์ ทะเลในแอนตาร์กติกนั้นมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ แต่ก็เต็มไปด้วยนักล่าที่อันตราย โดยปกตินกเพนกวินจะอาศัยอยู่บนชายฝั่งใกล้กับทะเล แต่อาหารของพวกมันนั้นคือปลาและปลาหมึกที่อยู่ใต้ทะเล มันอาจต้องเสี่ยงชีวิตจากนักล่าอย่างแมวน้ำเสือดาวและวาฬเพชฌฆาตที่รอซุ่มโจมตีมันอยู่ใต้น้ำ โดยสัญชาตญาณของนกเพนกวินเมื่อถูกโจมตีมันจะหลบหนีขึ้นไปบนชายฝั่งหรือบนธารน้ำแข็ง แต่เหตุการณ์นี้เจ้านกเพนกวินนั้นถูกไล่ล่าโดยวาฬเพชฌฆาตขณะที่มันอยู่ไกลจากชายฝั่งและอยู่ในช่วงที่ธารน้ำแข็งกำลังละลาย มันจึงตัดสินใจกระโดดขึ้นไปบนเรือยางที่มีนักท่องเที่ยวอยู่เป็นจำนวนมากโดยไม่ลังเล แล้วแทรกตัวแบบเนียนๆท่ามกลางวงล้อมของมนุษย์ เพนกวินไม่ได้คิดว่ามนุษย์จะช่วยเหลือมัน แต่สัญชาตญาณบอกว่ามันต้องขึ้นจากน้ำที่มีนักล่าที่อันตรายให้เร็วที่สุด เจ้านกเพนกวินยืนสงบนิ่งอยู่บนเรืออยู่พักใหญ่ ก่อนจะกระโดดกลับลงไปในทะเลหลังจากไม่มีวาฬเพชฌฆาตอยู่แล้วทำไมเพนกวินถึงกลัววาฬเพชฌฆาตมากกว่าต้องเผชิญหน้ากับมนุษย์จำนวนมากที่อยู่บนเรือ นั่นเป็นเพราะเพนกวินไม่ได้มีวิวัฒนาการไปพร้อมกับสัตว์นักล่าที่อยู่บนบก ดังนั้นพวกมันจึงไม่กลัวสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่อยู่บนบกอย่างมนุษย์ ถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติของนกเพนกวิน มีเพียงภัยคุกคามจากสัตว์นักล่าที่อยู่ในน้ำอย่างแมวน้ำเสือดาว วาฬเพชฌฆาตและฉลาม เพนกวินไม่ได้มองว่ามนุษย์เป็นภัยคุกคามโดยตรง เพราะพวกมันไม่เคยถูกล่าหรือถูกคุกคามมาก่อน เพนกวินในบางพื้นที่มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์อยู่บ่อยครั้งจนเกิดความคุ้นเคย เพนกวินเป็นสัตว์ที่มีความอยากรู้อยากเห็นต่อวัตถุหรือสิ่งมีชีวิตที่ไม่คุ้นเคยในสภาพแวดล้อมของมัน ซึ่งความอยากรู้อยากเห็นนี้ทำให้มันเอาชนะความกลัวที่มีต่อมนุษย์ เหตุการณ์ที่เพนกวินกระโดดขึ้นเรือของมนุษย์นั้นเกิดขึ้นบ่อยครั้งในทะเลอาร์กติก และมันก็ได้รับการช่วยเหลือที่ดีจากมนุษย์มาโดยตลอด จึงเป็นสาเหตุให้เพนกวินเลือกที่จะเข้าหามนุษย์ที่ดูเป็นภัยน้อยกว่านักล่าใต้ทะเลที่จ้องจะกินมันเป็นอาหาร ความโหดร้ายจากการเอาตัวรอดของสัตว์ป่าที่อาจดูแปลกและขัดกับสัญชาตญาณความเป็นแม่สำหรับมนุษย์ จนคุณอาจไม่เชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องจริง พฤติกรรมการเอาตัวรอดที่มีเฉพาะในสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องเท่านั้น แม่จิงโจ้อาจต้องเสียสละลูกน้อยของมันให้กับนักล่า เพื่อให้มันมีชีวิตรอดและสามารถสืบพันธุ์ได้ต่อไปในอนาคต ในประเทศออสเตรเลียจิงโจ้นั้นถือว่าเป็นเหยื่อชั้นยอดของหมาป่าดิงโก้ พวกมันจะรวมฝูงเพื่อออกไล่ล่าฝูงจิงโจ้ที่กำลังตื่นกลัว หมาป่าดิงโก้นั้นฉลาดมากพอที่จะเลือกไล่ตามแม่จิงโจ้ที่มีลูกน้อยอยู่ในกระเป๋า ซึ่งทำให้แม่จิงโจ้นั้นเคลื่อนไหวได้ช้าลง และเมื่ออยู่ในสถานการณ์คับขัน แม่จิงโจ้จะดีดลูกน้อยของมันออกมาจากกระเป๋า เพื่อลดน้ำหนักที่มันต้องแบกรับเอาไว้ และทำให้มันเคลื่อนตัวได้ไวขึ้น ภายในถุงกระเป๋าหน้าท้องของแม่จิงโจ้นั้น มีส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อที่สามารถดีดลูกน้อยของมันออกมาได้ ซึ่งอาจมีเหตุผลหลายประการที่แม่จิงโจ้ต้องทำอย่างนั้น กระเป๋าหน้าท้องของจิงโจ้สามารถรองรับลูกจิงโจ้ได้มากกว่า1ตัว มันอาจมีลูกน้อยหลายตัวที่กำลังเลี้ยงดูอยู่ในตอนนี้ และอาจเป็นไปได้ว่าแม่จิงโจ้ยังมีลูกน้อยอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในระยะตั้งครรภ์หรือตัวที่ถูกดีดออกมานั้นอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังหย่านม และพร้อมที่จะออกมาจากกระเป๋าแม่ของมัน อีกหนึ่งสาเหตุคือเรื่องของทรัพยากรในธรรมชาติในตอนนั้นอาจเหลือน้อย ที่ทำให้แม่ของมันไม่สามารถเลี้ยงลูกจำนวนมากได้ และอาจต้องเสียสละลูกน้อยหนึ่งตัว เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของตัวอื่นๆซึ่งในฐานะมนุษย์พฤติกรรมนี้อาจดูโหดร้ายสำหรับเรา แต่สัญชาตญาณพื้นฐานของการเอาตัวรอดของสัตว์ป่า การเสียสละลูกน้อยด้วยเหตุผลใดก็ตาม เป็นเรื่องปกติในอาณาจักรสัตว์ และดูเหมือนว่าการตัดสินใจของแม่จิงโจ้นั้นถูกต้องแล้ว เพราะลูกน้อยที่เสียสละตัวนี้ พร้อมที่จะออกจากกระเป๋าเพื่อเผชิญกับโลกภายนอก และมันสามารถเอาตัวรอดจากการไล่ล่าของสัตว์นักล่าด้วยตัวเองได้แล้ว ตอนนี้คุณสามารถสนับสนุนช่อง Animal Presents ของเรา โดยผ่านระบบสมาชิกรายเดือนตั้งแต่รีเวล 1 ถึงรีเวล 3 เพื่อแสดงความเป็นแฟนตัวยง และรับสิทธิพิเศษก่อนใคร โดยสามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ ก็สามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks และเลือกสนับสนุนได้ตามจำนวนที่คุณต้องการ